รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาหรือสนับสนุนให้มีการเล่นพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาแล้วมาแล้วพี่ป๋องโอ้ยมาแล้วมาแล้วอ่ะหนูได้สองตัวแล้ว
แล้วฮะ
วันนี้ก็ได้คนละหลายแสนเหมือนกัน
อ๋อ
ว้าวหุยมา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  มาตามตามมาขออนุญาตตามเนื้อแม่นะพี่เห็นเมื่อกี้
ค่ะ เอ้ยหนูได้แล้วหนูมองไป
สวัสดีครับผมป๋องกพลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิ้วนริศราค่ะ
และนี่คือรายการล่าท้าหวยนะฮะวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้มีเลขเด็ดๆเลขปังๆมาฝากทุกท่านแน่นอนแล้วก็มีถึงสองที่ด้วยกันนะฮะสำคัญก็คือจะมีประวัติที่มันเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือศาลเจ้าพ่องูจงอางกับศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกค่ะ
อือฮึ
ชาวบ้านว่ากันว่านะคะพี่ป๋องท่านให้โชคและเลขเด็ดแม่นมากค่ะ
อืม
เรื่องราวและประวัติวันนี้จะเป็นยังไงและเราจะได้เลขเด็ดอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ
มา เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่แอ๋วผมขออนุญาตถามพี่แอ๋วก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะเรื่องของประวัติความเป็นมาของศาลนี้เป็นยังไงครับพี่แอ๋วครับ
ก็แห่งท่านมาจำศีลอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเสียอยู่ที่นี่
อือฮึ ครับ
ความคล้องจองกันก็เป็นผัวเมียกับศาลแม่งูจงอาง
อ๋อ
ผมเคยได้ยินมาพี่แอ๋วว่าสมัยก่อนก่อนจะมาตัดถนนเส้นนี้ มันมีประวัติมันมีเรื่องราวอะไรยังไงนะครับ
ก็ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นเราใช่
เอาที่เขาเล่ามานะเอาที่เขาเล่ามานะอ่าโอเค
<laughs>
เขาบอกว่าทำศาลแม่งูจงอางเนี่ย คนที่ทำถนนน่ะ
อือฮึ
แม่งูจงอางเขาไปเข้าฝันคือเขาขอไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งทำถนนได้ไหม
ตรงนั้น
อืม
อ๋อค่ะ
เพราะว่าลูกเขายังไปไหนไม่ได้ขอเวลาแค่สิบวัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่คนรับเหมาเขาไม่ฟังเขาบอกว่าอย่าไป
ครับ
ค่ะ
เชื่อความฝัน
อ
ค่ะ
เอือ
มอืม
เขาก็เกณฑ์คนงานทำงาน
อ๋อ
ครับ
เขาก็ คือเขาก็จบชีวิตเท่ากับที่แม่งูเขาตั้งไว้
อืม
ร้อยศพ
อืม นั่นคือตำนานที่เล่าขานกัน
ค่ะใช่
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะพี่แอลแล้วข้างล่างเนี่ยมีงูจงอางไหมคะ
มีค่ะ
ตรงจุดที่เรายืนตรงนี้นะข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างเลย เป็นโพรงของเขา
เป็นโพรงของงู
ใช่
แล้วมีงูจริงๆมีงูจริงๆอยู่อยู่อยู่
อ๋อ อ๋อ
เขามาเขาก็เข้าไปเหมือน
ค่ะ
เหมือนเขาออกมา มาข้างๆปุ๊บ
ค่ะ
เขาจะชูคอใส่เราแล้วก็เข้าไป
อ๋อ
เขามาให้เราเห็นแล้วเขาก็เข้าไปเลย
เฮ้ยแบบนี้องค์จริงเหรอหมายว่า
ว้าว
ตัวตัวท่านจริงๆแล้วมีคนเอามาสตาร์ไว้เนี่ยนะ
เจ๊เจ้าของที่นี่แหละสตาร์ไว้
เฮ้ยหนูเห็นเลขเจ็ดน่ะ
เหรอ
เนี่ย
นี่นะเอาสตาร์ไว้เหรอ
สตาร์ไว้ข้างล่าง
นี่คือตัวจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วแบบมีคนมาขอเรื่องเลขเรื่องโชคลาภอะไรอย่างงี้เยอะไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยแล้วถูกบ้างไหม
อ่า ถูก
แล้วฮะ
วันนี้ก็ได้คนละหลายแสนเหมือนกัน
ว้าวว้าวว้าวอุ้ย
คนเฝ้าก็ได้แสนกว่า
ไอ้ยา
ค่ะ
ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โห คนเฝ้าก็ได้แสนกว่า
ค่ะ
โอ
พี่แอ๋วคะแล้วอย่างงี้เขาแก้แก้บนอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรคะ
้
แก้บนก็จะมีนางรำกับไข่กับไก่
นางรำ
เดี๋ยวนะ
ของสดแต่ถ้าเราต้มมาเราขอได้รอบเดียวคือจบเพราะคนเฝ้าก็เคยโดนแล้ว
อืม ค่ะ
โดนแล้วคืออะไร
ก็
<laughs>
ก็ต้มเอาต้มมานี่แหละต้มไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ขอได้รอบเดียวกว่าจะได้คืนมาก็หลายปีเหมือนกัน
อ๋อ ขอได้รอบเดียว
อ๋อต้องต้องเป็นของสดเหรอ
ค่ะของสด
อ๋อเป็นของสุกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เอาเหรอ
อ๋อท่านชอบของสด
ค่ะใช่
อ๋อนะ
ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราทำการไหว้แล้วก็สักการะบูชานะฮะ
ค่ะ
ศาลเจ้าพ่องูจงอางไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้หน้าที่น้องมิ้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วที่มีการเสี่ยงเซียมซีนะฮะขอโชคขอลาภซึ่งเป็นเรื่องที่น้องมิ้วชอบมาก <laughs> อ่ะขออนุญาตครับมาฮะ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมเลขสามนะฮะเลขสามนะ
ได้แล้วเลขหนึ่งค่ะ
งั้นพี่ป๋องขอสักหนึ่งอันขออนุญาตครับพ่อ
มาแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว เลขที่ออก
สองกับหกค่ะยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ก็เป็นสามสองหก
โอเคสรุปหน่อยนะฮะของน้องมิ้วในการเสี่ยงเซียมซีครั้งแรกได้เลข
สองเอ้ยสามค่ะ
เลขสามของพี่ป๋องในการเสี่ยงเซียมซีได้เลข
สองหกค่ะ
สองหกนะณตรงศาลเจ้าพ่องูจงอางตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
จดไว้ก่อนลองดูว่าจะกลับหน้ากลับหลังอะไรยังไงนะ
ค่ะ
มาแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาแต่ละคนนะฮะอ่ะเสร็จจากตรงนี้น้องมิ้ว
เดี๋ยวเราไปศาลเจ้าแม่งูต่อเลยดีกว่าค่ะ
ไป
ก็จะไปดูว่าจะได้เลขอะไรอีก
ลองดูไปครับ
พี่ป๋องถ้าสมมติว่าได้เลขตรงกับศาลเจ้าพ่องูนี่มีอึ้งเลยนะคะ
มีอึ้งสิ เอาละคุณผู้ชมฮะเราตอนนี้อยู่ที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก
ค่ะพี่ป๋อง
นะฮะอุ้ยคนเยอะมาก
หรือมีอีกชื่อนึงนะคะเรียกว่าแม่ขวัญค่ะที่นี่
อืม
คนเยอะมากค่ะเพราะว่าอาจจะมาดูงูกันด้วยเนาะหรืออีกส่วนหนึ่งอาจจะมาดูหนังกลางแปลงกันด้วย
ครับ ผมว่าทั้งหมดเนาะ
<laughs> ค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากเลยอ่ะแต่ว่าที่นี่ประวัติจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูงูก่อนนะตอนนี้คน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
มุงกันเต็มเลยครับ มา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  ขอดูบ้างครับขอดูบ้างครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
พี่เห็นงูกันไหมคะ ขอโทษค่ะ
ขออนุญาตมาตามตามมาขออนุญาตแป๊บนึงแม่นะพี่เห็นเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้พี่เห็นแล้ว มีเสียงจากชาวบ้านต่างๆมากมาย เล่าลือกันปากต่อปาก ทำให้หลายคนที่เป็นคอหวยรวยเบอร์ แห่แหนแวะเวียนเข้ามาสักการะบูชาไม่ขาดสาย ยิ่งในช่วงใกล้หวยออกคงไม่ต้องพูดถึง แทบไม่มีที่จะยืนเลยก็ว่าได้ นับตั้งแต่เช้าไล่เรื่อยไปจนเย็นค่ำ ดึกดื่นเที่ยงคืนมากันตลอด สังเกตได้จากไข่ไก่สดที่เป็นของแก้บนครับ เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์หรือบังเอิญ เชื่อไม่เชื่ออย่างไร โปรดอย่าได้ลบหลู่
พี่ป๋องคะและนี่คือจุดแรกนะคะ เราต้องไหว้ตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปไหว้ด้านในนะคะ
ครับ
ก็จะมีศาลพระภูมิกับศาลตายายนะคะ
อืม ครับ ศาลพระภูมิก็ธูปห้าดอก
ค่ะ
ศาลตายายก็ธูปเก้าดอก งั้นเราไหว้ศาลพระภูมิก่อน
ค่ะ
อืม
พี่ป๋องคะตรงนี้เราก็สามารถขอเลขเด็ดได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ หนูขอบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลย
อ๋อเหรอ เฮ้ย แล้วจะขอไงอะครับ
วันนี้มิวเตรียมอุปกรณ์มาค่ะ
ไอ้ยะ คืออะไรอะขันใส่น้ำ
ขันค่ะ ใช่
แล้วก็หยดเทียนลงไปเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
แล้วพี่ต้องบอกกล่าวอะไรไหมอะ
ก็ขอให้
ตั้งจิตอธิษฐานใช่ไหมอ่า
แม่นๆนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วพี่ป๋อง มาแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้วอ่ะ หนูได้สองตัวแล้ว
ยัง จริงเหรอ
ใช่
ไหนวิ่งดูไม่ออกเลยอ่ะ
ตอนแรกหนูได้แล้วตัวนี้แล้วมันไปรวมกันแล้ว อันนี้ที่แน่ๆนะคะ
ถามมิวนะ เพราะผมไม่เห็นนะ
<laughs> อันนี้เลขที่มิวเห็นนะคะ ตอนแรกมันเป็นเลขหกนะคะ
อืม
แล้วมันก็มารวมกันเป็นก้อน แต่ไม่รู้ใครเห็นยังไงเนาะ แล้วก็เลขเจ็ดพี่ปองเห็นไหม
อืม ไม่เห็น
จริงเหรอ
เหรอ
สงสัยหนูจะมีดวง
นี่เป็นเจ้าแม่มากเลยนะ
<laughs> ก็แล้วแต่นะคะโชคใครโชคมันเนาะ
เออ
ดวงใครดวงมัน
เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่ามิวสรุปว่าตรงขันเนี้ย
ค่ะ
มิวเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ
เจ็ดกับหกค่ะ
เจ็ดกับหกตรงศาลตายาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะ จดไว้นะ ได้กี่เลขแล้วจดไว้ก็แล้วกัน
ค่ะ
แล้วลองลองไปประมวลดู อ่า อันนี้คุณพี่อะไรครับ
เอ่อ ออยค่ะ
คุณพี่
ออยค่ะ
ออยกับ
ออย
พี่รถครับผม
มาบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะ
ก็บ่อยครับเกือบทุกอาทิตย์
มาเพื่อ
ขอ
<laughs>
ก็มา
หวย
ขอหวย
เขาเหรอ
แล้วถูกบ้างไหมคะ
ค่ะก็มีถูกค่ะ
ถูกครับ
ใหญ่ไหมคะรางวัลใหญ่ไหมคะ
ถูกมาสองครั้งแล้วเหรอเออ
ก็ถูก สาม ตัวตรง ๆ อะค่ะ
สามตัวตรง
โอ
แล้วก็เลข
้
แล้วก็ลอตเตอรี่ สาม ตัว
อ่า
อืมค่ะ
อา
นะครับ ถ้าผมถามเป็นเป็นมูลค่าที่ถูกมาเนี่ย ถ้านับเป็นตัวเงินนะ ประมาณสักเท่าไหร่
ๆประมาณห้าหกหมื่นได้
ก็
เอาโอเคนะ
อืมก็เยอะนะคะ
เออ แล้ว อ่า เอาแล้วก็ขอบคุณมากพี่ทั้งสองคนขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ครับคุณอะไรครับ
ะ
คุณหนุ่มครับ
หนุ่มกับ
แหม่มค่ะ
ครับ
ได้มีการนึกในใจไหมว่าเราจะบนอะไรยังไง
ก็มาครั้งที่แล้วก็บอกว่าให้พ่อหายป่วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ดีขึ้นเยอะอะครับ จากที่เดินไม่ได้ก็ตอนเดินเดินได้แล้วก็ได้โชคได้ลาภนิดหน่อยครับผมก็บนนะว่าจะถวายไข่สองร้อยยี่
ครับ อืม
สองร้อยยี่สิบเก้าฟอง
เออ
งูยางเจ็ดเก้าตัวอะไรประมาณนี้
อา อาขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ และตอนนี้นะฮะน้องมิ้วคุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงสำคัญ
ค่ะพี่ป๋อง
ที่เราจะเข้าไปด้านในตรงศาลเจ้าแม่จงอางและลูก
ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนมาเยอะมากมายนะ
คนเยอะมากที่นี่
นะ พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะส่องไปด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคนละข้างเลย
ค่ะ
โอเค <coughs> แม่มีการการมากันเล็กน้อยครับเพราะตอนนี้ได้เวลาสำคัญที่เราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันหลังจากที่เมื่อกี้เราไปกันที่ศาลเจ้าพ่อตอนนี้เรามาที่ศาลเจ้าแม่งั้นให้น้องมิ้วเสี่ยงก่อนครับตั้งจิตอธิษฐานครับ
ค่ะ มาแล้ว
อ่ามาแล้วเลขที่ออกคือ
สี่ค่ะ
เลขสี่เลขสี่นะฮะ
ค่ะตามพี่ป๋องมา
คุณผู้ชมจดนะฮะจดนะฮะจดนะฮะจดไว้เลยนะนะครับผมนะฮะ
อุ้ยอันนี้ต้องเด็ดแน่ๆเลยอ่ะพี่ป๋องลงแล้วค่ะ
ออกลงยัง
สองห้าค่ะ เมื่อกี้สองหกนี่สองห้า
เฮ้ย เออ
มีสอง
สองห้าสองหกอ่ะ
สองห้าสองหก สี่
สี่
สี่สองห้า สามสองหก
โอเคโอเคแสดงว่าเลขก็จะวนอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่อะไรขนาดนี้ ค่ะ
มีเลขสองมีเลขสามมีเลขสี่
สี่ใช่ค่ะ
มีเลขห้าและมีเลขหกอืมเอาแล้วคุณผู้ชมฮะจดกันไปเรียบร้อยใช่ไหมว่าได้เลขอะไรไปบ้างนะฮะลองเอาทั้งหมดเนี่ยไปประมวลดูกันแล้วกันว่าเราชอบเลขไหนอย่างไรนะฮะแล้วก็ของแบบนี้มันอยู่ที่บุญโชควาสนาแต่ละคนด้วยแต่สำคัญที่สุดก็คือนะฮะแนะนำว่าให้ซื้อกับหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกันละกันผมว่าอันนี้เหมาะกว่าไม่งั้นถ้าเราไปซื้อหวยใต้ดงใต้ดินนะผิดกฎหมายด้วยแล้วก็มีดีด้วยนะฮะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
หก ค่ะ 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 ส่วนสำหรับใครนะคะที่มีสถานที่เด็ดๆขลังๆนะคะ หรือมีตัวเลขแฝงอยู่ ก็อย่าลืมมาโพสต์คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะคะ
เอาละวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยนะเราจะกลับมาติดตามกันใหม่กับล่าท้าหวยติดตามลุ้นให้ดีนะฮะว่าเราจะไปล่าท้าหวยที่สถานที่ใดแล้วมีเลขเด็ดเลขอะไรเลขปังๆเลขอะไรติดตามได้ในรายการของเรานะวันนี้ทั้งผมและน้องมิวต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันนะขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ